Three, two, one.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Power Buy Guru นะคะฟิล์มชิชนกนะคะ นักรีวิวสินค้าจากสาขาลำปางวันนี้แน่นอนเราเปิดตัวกันมาแบบนี้นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอโน้ตบุ๊ก INFINIX Inbook X1 นะคะนี่เลยมีหัวอะแดปเตอร์สายเป็น Type C นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องสำหรับวันนี้เครื่องที่เราจะเอามาโชว์นะคะ เป็น INFINIX Inbook X1 นะคะ มาด้วยกัน 3 สเปคก็คือ i3 i5 i7 นั่นเอง ของเขานะคะกางได้ 180 องศาที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ที่เรามาโชว์เป็น Core i3 RAM 8 นะคะ ฮาร์ดดิสก์เป็น SSD 256 GB DDR4 นะคะ นี่เลย สไตล์โฉบเฉี่ยวนะคะ บางเบาพกพาไปไหนมาไหนง่าย ที่สำคัญมาด้วยกัน 3 สีนะคะ แดง เทา แล้วก็เขียวนั่นเองนะคะ นี่ ลองดูกันก่อนนะคะ ดีไซน์สีสันสดใสสวยงามนะคะสำหรับใครที่ชอบโน้ตบุ๊กบางเบา แล้วก็ใช้งานสะดวกสบายง่ายๆแบบนี้ อย่าลืมนะคะโน้ตบุ๊ก INFINIX Inbook X1 นั่นเองจ้า